รถวินประจำตำแหน่งเข้าพื้นที่แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังมัดสลิงหยังเตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเสร็จช่างอุ้ยสิลองดึงเบิ่งนะคะ ว่าฐานเรามันมั่นคงบ่ เพราะว่ามันมีแต่ต้นยูคาเสียงเครื่องดังแล้วนะคะ โอ้ย ฐานเราล้มไปแล้ว ต้นยูคา อ้าย โอ้ เห็นเบาะคนนั่งแล้ว โอ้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  ลั่นอะ น้ำไหลออกจากอุ้มข้าวอะ ในหั้นมีข้าวอยู่ประมาณสิบกว่ากระสอบนะคะ ฐานของเราก็เป็นตอยูคาโอ้ ลั่นแล้ว บ่กล้าไปอยู่ใกล้นะคะทุกคน ย้านสลิง ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เคสนี้มาเร็วเคลมไว ช่างอุ้ยจัดให้ ไทยเส็งนะคะ ของเสี่ยต๋อง อย่างน้อยก็คนขับมีสตินะคะ ดับเครื่อง ดับเครื่องพอจะรู้ว่าดินเริ่มสไลด์ เพิ่นดับเครื่องแต่ว่ารถมันลงเรื่อยๆโอ้โฮ ชิวๆเลยใช้เวลาเดินทางหลายกว่าใช้เวลาดึงพี่น้อง เวลาเดินทางมา ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าในการเดินทาง แต่เวลาดึงไม่ถึงสามนาที
แล้วมันจงไว้อย่างนั้นพ่อใหญ่ เออแม่น จกเหมือนมันบ่ต้องไปมีเสียนบ่พ่อใหญ่ให้เป็นสาไปเลย เออ บัดจังซั่นบัดนี้อั่นพ่อใหญ่ไปวานเขาไหนมันเกิดเองอะ
โอ้ว่านี่มันหลุมรถ ไอ้เลย
เนี่ย
รถไถไปแล้วรอบมันได้
โอ้ยไปเฮ็ดให้มันหลมโอ้
รถไถแล้วออกมาอีกข้อหนึ่ง
ของเดียว
เออ แล้วขอยังไง
ลงไป
เอามาหรอก